เปิดคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังได้ทราบข่าวไทยอาจเสนอตัวเป็นเจ้าภาพรถสูตรหนึ่งหรือ F1 ฝรั่งหลายคนเชียร์ให้จัดเพราะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฝรั่งบางคนบอกฝันไปเถอะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะไทยคงไม่มีเงินทุนในการจัดงานและไม่คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอนกลายเป็นกระแสแล้วก็เหมือนจะเป็นดราม่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับกรณีที่คุณเนวินชิดชอบนายใหญ่ของฝั่งบุรีรัมย์ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กลุงเนวินว่าปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็คือปีหน้าเนี่ยการแข่งขัน โมโตจีพี ในประเทศไทยอาจจะมีการจัดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเนื่องจากรัฐบาลอาจไม่ตัดสินใจต่อสัญญากับทางผู้จัดการแข่งขันโดยลุงเนวินก็กล่าวปิดท้ายด้วยนะครับว่าการจัดการแข่งขัน โมโตจีพี ในประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลทำการลงทุนปีละไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทและมีเอกชนให้การสนับสนุนไม่ต่ำกว่าปีละ สามร้อย ล้านบาทแต่ก็สามารถสร้างเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้มากถึง ห้าพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ โดยหลังจากที่ลุงเนวินโพสต์เฟซบุ๊กลงไปเนี่ยก็ทำให้มีหลายเสียงออกมาบอกนะครับว่านี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือไม่ต่อมานายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งก็ได้ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ได้ออกมาตอบว่าการพิจารณาว่าจะต่อสัญญากับ โมโตจีพี ออกไปหรือไม่จะพิจารณาโดยยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมและผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักนะครับไม่ได้พิจารณาด้วยเหตุผลทางการเมืองซึ่งคำพูดของนายกอุ๊งอิ๊งนี้เองจึงอาจมีความเป็นไปได้ว่าหากรัฐบาลพิจารณาว่าเกิดประโยชน์ต่อประเทศก็อาจจะมีการต่อสัญญาไปอย่างแน่นอนนะครับแต่เรื่องที่มันเป็นประเด็นของคลิปนี้เลยก็คือว่าคุณเนวินได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณสรยุทธ์อย่างรายการกรรมกรข่าวว่าตอนนี้รัฐบาลมีความพยายามในการไปจัดฟอร์มูล่าวัน โมโตจีพี เป็นมอเตอร์ไซค์สองล้อทุกคนมีโอกาสเป็นเจ้าของได้และได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดพร้อมกับซึมซับมันแต่ฟอร์มูล่าวันมันเหมือนกับหมาเห็นเครื่องบินขอดูครั้งเดียวพอตอนนี้ได้ข่าวว่าจะไปจัดฟอร์มูล่าวันแถวกรุงเทพก็สยองแทนคนกรุงเทพและคนจัดซึ่งเรื่องราวที่คุณเนวินกล่าวนี้เองก็ทำให้ผมอยากทราบว่ารัฐบาลไทยเคยมีแนวคิดที่จะเป็นเจ้าภาพ F1 ตั้งแต่เมื่อไหร่โดยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยประมาณสิบกว่าปีก่อนผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นเคยมีการศึกษาการเป็นเจ้าภาพและจะใช้สนามแข่งบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์มาแล้วแต่ก็ต้องล้มเลิกไปก็เพราะว่าทำประชาพิจารณ์ไม่ผ่านเพราะผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวว่าการแข่งขัน F1 จะส่งผลกระทบต่อโบราณสถานแถวๆนั้นต่อมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในขณะนั้นคุณเศรษฐายังเป็นนายกอยู่ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปดูสถานที่ ที่อาจใช้ในการจัดการแข่งขัน F1 เช่น อู่ตะเภา หาดจอมเทียนพัทยา หรือแม้กระทั่งกรุงเทพเอง และต่อมาในเดือนมกราคมปีนี้เอง รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างคุณสรวงศ์เทียนทองก็ได้ออกมาบอกนะครับว่านายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งให้ไปพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ F1 โดยเล็งๆไว้ว่าจะไปจัดแถวสวนจตุจักรในรูปแบบของ street circuit เฉกเช่นเดียวกับในสิงคโปร์อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ยังต้องทำการศึกษาและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ซึ่งเรื่องราวที่ผมกล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลนี้เอง ก็ทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ไทยอาจเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ F1 ในอนาคตนะครับ อย่างคนแรกเนี่ยได้ออกมาบอกว่าตราบใดที่ไม่จัดในกรุงเทพผมสนับสนุนให้จัดเลยเกาะสมุยเป็นที่ที่เหมาะที่สุดในการจัด ไหนๆพวกเขาก็จะทำลายธรรมชาติบนเกาะแล้ว จัดเต็มไปเลยก็ได้ เพิ่มคาสิโนเข้าไปอยู่ด้วยเลยสิ อันนี้เหมือนมาประชดนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไอเดียดีเหมือนกับแนวคิดอื่นๆมากมายในประเทศไทย แต่คำถามคือใครเป็นคนออกเงินล่ะ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่า สิงห์ ช้าง ปตท หรือ พี ที ไงล่ะมันเป็นกีฬาที่ทำเงินได้มากที่สุดในขณะนี้ ดังนั้นการจัดการแข่งขันที่กรุงเทพจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เฉกเช่นเดียวกับการแข่งขัน โมโตจีพี ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีผู้ชมมากกว่า สองแสน คน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันขอแนะนำให้รอจนกว่าจะมีการประกาศและเซ็นสัญญาตกลงจริงๆซะก่อน จะประกาศออกไป ความคิดเห็นถัดไปนะครับ F1 ไม่ได้สร้างกำไรเสมอไป ลองดูที่มาเลเซียสิ พวกเขาหยุดจัด F1 ไปในปี สองพันสิบเจ็ด เพราะขายตั๋วไม่เพียงพอกับต้นทุนที่สูงขึ้นความคิดเห็นถัดไปนะครับ ควรมีภาพรวมออกมาคร่าวๆ ว่าจะจัดที่ไหนอะไรอย่างไง ควรมีรายละเอียดออกมาให้มากกว่านี้หน่อย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ อย่าจัดในเดือนมีนาหรือเมษายน ความคิดเห็นนี้ก็น่าจะกลัวความร้อนในเมืองไทยนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฝันไปก่อนเถอะ ฉันรอมาสิบกว่าปีแล้ว เขาก็ยังไม่จัด ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ทำไมพวกเขาจึงไม่พิจารณาใช้สนามช้าง International Circuit ที่จัด โมโตจีพี ล่ะ แล้วนำมาปรับปรุงใหม่ แน่นอนว่ามันจะถูกกว่าการสร้างสนามใหม่ซะอีกบางทีอาจจะขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นเจ้าของที่ดิน และใครจะทำเงินจากที่ดินนี้ได้มากที่สุด ความคิดเห็นถัดมานะครับ อาจใช้อาจต้องใช้เวลาถึง สิบห้า ปีในการปรับปรุงถนน จึงสามารถจัดการแข่งขัน F1 ได้ ความคิดเห็นถัดไปคนนี้ก็น่าจะเป็นคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในพัทยานะครับ โดยเข้ามาบอกว่าถ้ามีการจัดการแข่งขัน F1 ขึ้นจริง มันจะดีต่อเมืองของเรา ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ลองนึกภาพรถแข่ง F1 ขับหลบถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อในพัทยาสิ ฉันไม่เชื่อว่าการแข่งขันนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะประเทศไทยไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาเห็นแย้งนะครับ โดยเข้ามาบอกว่าประเทศไทยน่าจะจัดได้นะ เพราะหาสปอนเซอร์รายใหญ่เข้ามาช่วยสนับสนุน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ถ้าสร้างสนามแข่งแถวแถวอู่ตะเภาก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในเมืองพัทยานะ ในเมืองพัทยาฝนชอบตกในหน้าร้อน อาจทำให้การแข่งขัน F1 ต้องหยุดชะงักได้ แล้วจะทำให้การลงทุนมันได้ไม่คุ้มเสีย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ซ่อมถนนให้เรียบร้อยก่อน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขาจะจัดการแข่งขันที่ไหน เพราะมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ได้แต่ฝันไปก่อนความคิดเห็นถัดไปนะครับ มาเลเซียเคยเป็นเจ้าภาพ F1 มาหลายปีติดต่อกัน จนเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว ตอนนี้อาจสายเกินไปที่ไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะจัดที่เมืองพัทยา เพราะโครงสร้างของเมืองอาจไม่เพียงพอ ทุกวันนี้รถก็ติดมากเพียงพอแล้วในวันหยุดสุดสัปดาห์ อาจจะต้องไปหาสนามแข่งแถวสัตหีบ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันคิดว่าคงจะดีหากมีการแข่งขันบนถนนในกรุงเทพเหมือนกับการแข่งขันที่สิงคโปร์ ทุกวันนี้ฉันดูถ่ายทอดสดที่สนามที่อาบูดาบีมากที่สุด ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฟอร์มูล่าวันกำลังได้รับความนิยมในขณะนี้อีกครั้ง ฉันได้ยินว่าเมืองชั้นนำในประเทศต่างๆ มีความกระตือรือร้นที่จะจัดการแข่งขัน ประเทศไทยจะต้องมีข้อเสนอที่ยอดเยี่ยม จึงจะประสบความสำเร็จในการขอเป็นเจ้าภาพ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ คิดว่าการจัดที่อู่ตะเภาจะดีมาก พัทยากับกรุงเทพรถติดมากพอแล้ว หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ โดยบอกว่าหากจะจัดแบบ street circuit แบบสิงคโปร์เป็นไปไม่ได้ เพราะถนนในกรุงเทพไม่เรียบเท่าไหร่ หลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาตอบนะครับว่าฉันเห็นด้วยครับ นี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของชาวต่างชาตินะครับที่ได้เห็นข่าวว่าประเทศไทยมีแนวคิดว่าอยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน F1 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะได้เห็นการแข่งขัน F1 ในประเทศไทยจริงๆหรือไม่นั้น อาจไม่ใช่แค่เรื่องการวางแผนและการลงทุนนะครับ แต่มันยังเกี่ยวข้องกับการพิจารณาในหลายๆด้านด้วยนะครับ ทั้งด้านเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องความปลอดภัย และเรื่องการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ที่ยั่งยืนต่อประเทศชาติและประชาชนทุกคนนะครับแต่สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญที่สุดก็คือต้องดูว่าสิ่งนี้มันจะคุ้มค่าแก่การลงทุนไปหรือไม่ และมันจะยั่งยืนหรือมีผลกระทบต่อประชาชน และทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นหรือไม่นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟนิวส์ ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ